มี ข้อคำถามที่ถามมาว่าเราจะคุยแชทยังไงนะคะให้ เพศตรงข้ามชื่นชอบแล้วก็หลงเรานะคะ อันนี้ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ ทำเนื้อหาลำบากพอสมควรเหมือนกัน เพราะมันค่อนข้างเป็นเฉพาะตัวนะคะ แต่ว่าขวัญก็จะเอามุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่ขวัญเคยเจอนะคะ แล้วก็ประสบการณ์จากคนที่เคยมาปรึกษานะคะ มาเล่าสู่กันฟังเนาะ มันก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างนะคะที่เราจะเรียนรู้ว่าเราจะคุยยังไงให้เขาไม่เบื่อเรา ให้เขารู้สึกอยากคุยกับเรานะคะ อันที่หนึ่งค่ะ คนที่เราคุยด้วยอะค่ะเขาเป็นคนบุคลิกลักษณะเป็นอย่างไร ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่เน้นข้อมูลหลักฐาน เน้นเป็นคนปัจจุบันนะคะ ไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะ คนแบบนี้จะคุยหลักฐานข้อมูลในสิ่งที่เขารู้ เพราะฉะนั้นการชวนคุยในสิ่งที่เขารู้และให้เขาสอนเรา จะเป็นอะไรที่เขาจะชื่นชอบและเขาจะตอบเราเร็วมาก แล้วเขาจะแบบให้ข้อมูลความรู้เราเร็วมากนะ คนลักษณะแบบนี้อันแรก อันที่สองค่ะ คือคนที่เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวเยอะ ไม่ค่อยให้ใครมายุ่งเกี่ยว ไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใคร คนลักษณะนี้จะไม่ชอบตอบแชทค่ะ แต่จะชอบคุยมากกว่า หรือชอบเจอหน้ามากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นอารมณ์ความรู้สึกของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ คนที่สามผู้ชายคนที่สามเป็นผู้ชายที่ชอบคุย ชอบจีจ๊ะนะคะ จนเรารู้สึกว่าบางทีคุยมากๆ เรารู้สึกว่าเขาไร้สาระมากเลยนะคะ แล้วส่งข้อความอะไรมารู้มาเยอะแยะมากมาย จนเรารู้สึกรำคาญ อย่างเงี้ย ถ้าคุณชอบคนลักษณะแบบนี้ เราก็สามารถคุยได้กับเขาได้ทุกๆเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่หนึ่งที่ขวัญบอกไปก็คือ อันนี้เป็นยกตัวอย่าง 3 ประเภทนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาพูดถึงบุคลิกภาพที่มี 7 8 จะมีอะไรบ้างนะคะของ BioScan เนาะ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่เราจะเข้าใจถึงแต่ละบุคลิกภาพได้นะคะ อย่างแรกที่ขวัญพูดไปคือเราเข้าใจบุคลิกภาพเขาก่อนว่าเขาเป็นยังไง อย่างที่สองใช้ความเป็นตัวของตัวเองในการพูดในการคุยนะคะ การพูดการคุยที่ผ่านแชทตุงสื่อโดยที่ไม่เห็นหน้าหรือน้ำเสียงของเราเนี่ย ให้เราลองจินตนาการว่าเราจะคุยกับเขาแบบอ้อน หรือเราจะคุยแบบเขาแบบไหน ให้เราจินตนาการแล้วเราก็คุยเป็นภาษาของเขาเราไปนะคะ อย่างง่ายที่สุดถ้าไม่พิมพ์เป็นตัวอักษรเราอัดเสียงของเราไปก็ได้ วันนี้ทำอะไรอยู่คะ วันนี้ทานข้าวหรือยังอย่างเงี้ย เน้นความห่วงใย เน้นการใส่ใจ แต่ไม่จุกจิกจู้จี้ขี้บ่นหรือวุ่นวาย นะคะทำอะไรอยู่ ดูแลตัวเองด้วยนะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดระบาดมากเลยเป็นห่วงนะ อย่างเงี้ยค่ะ ใส่ความรู้สึกดีๆเข้าไปนะคะ อันนี้อาจจะเป็นเบื้องต้นนะคะที่เอามาแลกเปลี่ยนกันในวันนี้